แตงตำเองเลยครับนี่ นี่พี่น้อง ตำแตงแซ่บๆยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยมากินกับผู้คุมพาแซ่บรสครับนี่ ตำแตงทอดปลาแคบหมูเลยพี่น้องเด้อตอนเช้าๆเดี๋ยวสดตำแตงพี่น้องมึงจะค้ำกัน พี่น้อง เด็ดครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากินข้าวเช้ากับผู้คุมพาแซ่บอีกแล้วเด้อครับเด้อ นี่พี่น้องได้ปลาทอดได้แคบหมูนี่ผักกระแยง กับนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตำแตงพี่น้องนี่ ตำแตงตำเองเลยครับนี่ นี่พี่น้อง ตำแตงแซ่บๆยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยมากินกับผู้คุมพาแซ่บรสครับนี่ ตำแตงทอดปลาแคบหมูเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าๆเดี๋ยวสดตำแตงพี่น้องมึงจะค้ำกัน พี่น้อง เด็ดครับพี่น้อง ทอดปลาขาวพี่น้อง ทอดปลาขาวแม่ไข่พี่น้อง กับสดกับตำแตงอู้เข้ากันครับ นี่ นี่ กับนี่พี่น้อง ครับครับพี่น้อง โอ้เด็ดครับตำแตง ข้าวเช้าเลยพี่น้อง โอ้ ที่เด็ดขนาดพี่น้อง ลูกไส้กับลายพี่น้อง เอา เลยอยากนำ สดตำแตงแซ่บๆยำเสา สวงๆเลยพี่น้อง พี่น้องมา ข้าวเช้านำกัน ปลาขาว โอ้ เหี่ยแตกซ่าโลดพี่น้อง เอาทาน แซ่บๆ ผู้คุมพาแซ่บมาครับ มา นี่ เด็ดครับ พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ครับ เบิดแอมแซมเลยพี่น้อง โอ้ เด็ดขาดครับพี่น้องเอ้ย ทอดปลาขาว มีทั้งตัวไข่บ่ไข่พี่น้อง ทานกับตำแตง โอ้ โอ้ ตอนเช้าๆ พี่น้อง เผ็ดๆ เบิดถาดเด้อพี่น้องเอ้ย แอนมิลิน โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สำหรับผู้คุมพาแซ่บอะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ